ความเค็มเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคไตจริงหรือเปล่าคำตอบคือจริงแค่บางส่วนเป็นเป็นแค่เพียงส่วนเดียว ความเค็มนั้นจะต้องเค็มเกินสองเท่าของคำแนะนำเนอะเค็มมากสองเท่าต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนาน
อืม ค่ะ คำถามที่สองนะคะ คำถามจากทางบ้านนะคะเนี้ยเวลาน้องหมาน้องแมวเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ โดนวินิจฉัยว่าเป็นโรคไตแล้วเนี่ย จะมีการให้น้ำเกลือนะคะจริงๆแล้วการให้น้ำเกลือทั้งใต้ผิวหนังเข้าเส้นเลือดจริงๆแล้วช่วยในกรณีโรคไตมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ คำถามข้อนี้นะคะเป็นคำถามที่ดีมากเจอทุกวันของการทำงาน
ค่ะ <chuckles>
จำเป็นไหมต้องให้น้ำเกลือเมื่อเป็นโรคไตคำตอบคือจำเป็นบางส่วน
อา อา บางส่วนอีกแล้วนะคะเห็นไหมทุกอย่างมี
บางส่วนอีกแล้ว ค่ะ
ข้อยกเว้นเสมอนะคะ
อ่าส่วนที่ว่าคือขึ้นอยู่กับสาเหตุของโรคไต
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับระยะของโรคไต
ค่ะ
อธิบายนิดนึงค่ะว่าโรคไตเนี่ยถ้าแบ่งออกเป็นสองกลุ่มหลักๆตามสาเหตุตามระยะเวลาการเกิดโรคเนี่ยแบ่งเป็นไตวายฉับพลัน
ค่ะ อา ค่ะ อา
แล้วก็โรคไตเรื้อรังหรือไตวายเรื้อรัง
อ๋อ ค่ะ
ต่างกันที่สาเหตุและต่างกันที่ระยะเวลากรณีถ้าเป็นไตวายฉับพลันนะไตสูญเสียการทำหน้าที่อย่างฉับพลันระยะเวลาไม่เกินสองสัปดาห์
ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่เกิดจากอะไรเกิดจากมีอุบัติเหตุ
อา
นะหรือสองติดเชื้อ
ค่ะ
อ่าเข้ากระแสเลือดแล้วไปถึงไตนะสามมีไข้สูงสี่ได้รับสารพิษ
เชื้อก็ได้ อืมอืม
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะพวกนี้เป็นขึ้นมาฉับพลัน
อืม
ถ้าเราแก้ไขได้อย่างตรงจุดไตจะกลับมาทำหน้าที่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อา
ซึ่งตรงจุดที่ว่าหมายรวมถึงการได้รับน้ำเกลือ
ค่ะ อา
ในคำแนะนำก็คือว่าถ้าเป็นไตวายฉับพลันแบบนี้น้ำที่จำเป็นต้องได้เนี่ยคือเกินอย่างน้อยๆเนี่ยสองเท่าของค่าปกติ
ค่ะ อ๋อ ปกติกิน หนึ่ง ถ้วย อันนี้ถ้าเกิดว่ามีโรคไตแบบฉับพลันต้องกินอย่างน้อย
อ่ะ
สอง ถ้วยอา
ใช่ ซึ่งซึ่งจะบังคับให้ป่วยอยู่แล้วทานให้น้ำให้ได้สองถ้วย
อา ก็ยาก
มันยากมันยากมากซึ่งซึ่งระยะนี้มักจะมีอาการอาเจียนท้องเสียเบื่ออาหารร่วม้ด้วยคำแนะนำของสัตวแพทย์คือน้ำเกลือเป็นการได้รับน้ำอย่างรวดเร็วเพียงพอ
อ้อใช่ๆ โอ ค่ะ อา
อ่าต่อไตวายฉับพลันนะน้ำเกลือที่ว่าก็จะเป็นเข้าเส้นเลือดอยู่โรงพยาบาลแอดมิดอยู่กับหมอค้างคืนด้วยกัน
อา อา อา
หรือเป็นน้ำเกลือใต้ผิวหนัง
ค่ะ
ให้สิบนาทีกลับบ้านพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่
มาใหม่ มาใหม่
แต่ถ้าเป็นไตวายเรื้อรังนะแล้วก็เรื้อรังมาจนกระทั่งเป็นระยะท้ายๆของไตวายเรื้อรังและ
ค่ะ ค่ะ
ไตสูญเสียความสามารถในการผลิตปัสสาวะคือขับทิ้งของเสียเกิดการคั่งของน้ำตัวบวม
ค่ะ อา
ตามแขนตามขาตามคางตามท้องภาวะนี้ต้องถูกจำกัดปริมาณน้ำ
ค่ะ
น้ำเกลือไม่ว่าจะเป็นเข้าเส้นเลือดและหรือน้ำเกลือใต้ผิวหนังคงไม่เหมาะอาจจะต้องเป็นน้ำกินจิบทีละนิดเป็นระยะระยะแทนอ่าดังนั้นมีความจำเป็นที่ต้องวินิจฉัยให้ได้ว่าเป็นโรคไตแบบไหน
อืม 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 ค่ะ
ระยะไหนแล้วหมอจะบอกนะว่าลูกต้องทานน้ำเท่าไหร่ต้องทำยังไงต่ออ่า
อา โอ้ ต้องทำยังไง อา โอ้โฮ เรียกว่าได้ความรู้กันไปเลยนะคะ สำหรับใครที่เคยสงสัยนะว่า
อืม
จริงแล้วการให้น้ำเกลือช่วยหรือไม่ช่วยนะคะ ได้คำตอบไปแล้ว ทีนี้